ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ นี่คือเรื่องราวของชีวิตลุงอู๊ดครับ ผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนเจอบททดสอบที่ยากในชีวิตอีกบทหนึ่งฮะ เพราะว่าอะไรซื้อตั๋วรถไฟจะกลับไปเยี่ยมญาติที่บ้านเกิดอุดร แต่ระหว่างรอขึ้นรถไฟเนี่ยเผลอหลับไป ถูกคนมาล้วงกระเป๋าเอาไปหมดเลยครับ ตื่นมาอีกทีอ้าวทำยังไงดีรถไฟก็ออกไปแล้วด้วยเงินก็ไม่มี ต้องเดินเท้าครับ สลับกับไปยืมจักรยานของรปภ.แล้วปั่นไปเรื่อยๆระหว่างทางยางรั่วอีกต่างหากเงินก็ไม่มี ล่าสุดมีพลเมืองดีช่วยเหลือลุงอู๊ดครับครอบครัวตอนแรกคิดว่าลุงอู๊ดเนี่ยเขาตายไปแล้วนะครับเพราะว่าติดต่อไม่ได้เงียบหายไปหลายวัน อยากให้ดูเรื่องนี้ฟังเรื่องนี้ให้จบครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันหน่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังขิงเล่าด้วยนะครับ ลุงอู๊ดหรือว่านายเดชอายุ53ปีครับพื้นเพเป็นคนอำเภอบ้านดุงที่อุดรธานีแต่มามีครอบครัวมามีเมียอยู่ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับ ช่วงก่อนสงกรานต์น้องสาวโทรมาหาบอกว่าพี่ ปีใหม่ไทยสงกรานต์เนี้ยกลับมาบ้านไหมมาเจอกันลุงอู๊ดก็เลยคุยกันกับครอบครัวว่าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นลุงอู๊ดจะออกเดินทางก่อนนะ นำหน้าไปก่อนก็ซื้อตั๋วรถไฟเดินทาง10 เมษายนครับ ไปถึงสถานีรถไฟครับด้วยความหิวก็เลยไปซื้อส้มตำมากินกินเสร็จปั๊บกะว่าเดี๋ยวนอนงีบแป๊บหนึ่ง งีบหลับไปมีเจ้าหน้าที่มาปลุกบอกว่าเอาลุงมานอนทำไมตรงนี้เนี่ยคนเดียวเลยเนี่ยลุงก็บอกว่าอ๋อเราขึ้นรถไฟ พอบอกว่ารถไฟที่จะไปอุดรเจ้าหน้าที่บอกว่ารถไฟออกไปหมดแล้วคราวนี้ลุงเครียดเลยครับทำยังไงดีล่ะซื้อตั๋วใหม่ก็ได้แต่พอล้วงดูในกระเป๋าอ้าวเงินไม่มีกระเป๋าตังค์ไม่มีครับโดนคนมาล้วงกระเป๋าไปตอนที่ลุงหลับ บัตรประชาชนก็หายเงินสดเกือบ 3,000 ก็หายทรัพย์สินสิ่งของมีค่าหายหมดเลยฮะ ทำยังไงดีอะติดต่อใครก็ไม่ได้เงินก็ไม่มีลุงตัดสินใจเดินเท้าครับ จากสถานีรถไฟในกรุงเทพเนี่ย ที่ตอนแรกเตรียมที่จะขึ้นรถเพื่อจะไปอุดรเนี่ยเดินเท้าไปเรื่อยๆ ไปถึงสระบุรีครับคือเหนื่อยไหนพักตรงนั้นพอถึงสระบุรีเนี่ยไปเจอรปภ.ที่โรงปูนแห่งหนึ่งลุงก็เลย เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพื่อจะขอยืมจักรยานเขาปั่นกลับบ้าน ทางเมียของรปภ.ตอนแรกก็ไม่อยากให้ยืมนะครับเพราะว่าไม่ไว้ใจสุดท้ายรปภ.เนี่ยเขาให้ยืม และให้เงินติดตัวลุงอีก20 บาท เผื่อซื้ออะไรกินระหว่างทางลุงปั่นจักรยานไปครับแล้วปรากฏยางรั่วเงิน20เนี่ยเอาไปปะยางปะยางเสร็จแล้วเอาปั่นต่อปั่นต่อไปพอถึงโคราชยางรั่วอีกรอบหนึ่งแต่เงินไม่มีแล้วรอบนี้ก็เลยต้องจูงฮะโชคดีว่ามีพระบางรูปช่วยเหลือให้เงิน100ให้พักที่วัด ปะยางเสร็จเรียบร้อยรอบนี้เอาปั่นต่อครับไปถึงขอนแก่นหลงทางอีกต่างหากทำยังไงดีล่ะ เอ๊ะ จะทิ้งจักรยานไว้กลางทางก็ไม่ได้เพราะยืมเขามาลุงตั้งใจว่ายังไงก็ตามต้องเอาไปคืนเจ้าของ สุดท้ายครับพลเมืองดีมาเจอเสร็จปั๊บประสานผ่านสื่อโซเชียลช่วยกันแชร์ข่าวแชร์ข้อมูล และทางเพจบ้านดุงอัปเดตก็ช่วยกระจายข่าวด้วยจนกระทั่งคนในครอบครัวของลุงเนี่ยรู้ข่าวหลังจากที่เขาประกาศตามหาลุงเหมือนกันเพราะติดต่อไม่ได้หลายวันเลยรู้แค่ว่าออกเดินทางล่วงหน้ามาก่อนแต่ทำไมเงียบหายไปเลย ติดต่อทางไหนก็ไม่ได้เลยฮะนึกว่าตายไปแล้วสุดท้ายพอรู้ข่าวนี้จากพลเมืองดีแจ้งประสานมาเพจช่วยกันแชร์ก็เลยมีคนไปรับพาลุงเนี่ยกลับถึงบ้านเรียบร้อยอย่างปลอดภัยครับครอบครัวดีใจมากผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญลุงกัน แล้วก็ขอบคุณพลเมืองดีทุกคนขอบคุณสื่อโซเชียลครับพลังที่ช่วยกันแชร์จนกระทั่งลุงนั้นได้กลับบ้าน ส่วนคนที่มาล้วงกระเป๋าลุงเอาเงินลุงไปเดี๋ยวก็คงต้องไปไล่เช็คกันนะฮะถ้ามีภาพหลักฐานวงจรปิดเนี่ยคงต้องว่าไปตามกฎหมายนี่คือเรื่องราวชีวิตของลุงอู๊ดครับถึงบ้านอย่างปลอดภัยในที่สุด เป็นยังไงฮะเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันได้ครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังขิงเล่าด้วยนะครับ